วันนี้ก็ตามมาดูเครื่องแวคคั่มของ osuka เลยนะครับ Two Stage หก cfm ลองมาดูใกล้ๆครับว่า จุดเด่นมีอะไรบ้าง นะครับ บริเวณหัว ต่อสายชาร์จน้ำยานะครับทำมาเป็นสามหัวด้วยโลหะทองเหลืองอย่างดีนะครับก็เปิดมาข้างใน ครับจะพบว่ามี O-ring ด้วยนะครับ ก็เป็นขนาดหนึ่งทับสี่นะห้าทับสิบหก สามทับแปดนะครับ แล้วก็ตัว ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์เปิดปิดเครื่องตรงนี้ครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะบอกสถานะของตัว น้ำมันเครื่องที่เราเติมนะครับตรงนี้เป็นหกเหลี่ยมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็แนะนำให้ใช้แปดแอมป์ขึ้นไปนะครับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็กดเช็คสถานะแบตนี่ครับจะมีไฟขึ้นมา โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ